วันนี้กุ๊กกิ๊กก็พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ผาม่าน โดยสุดหล่อ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์กุ๊กกิ๊กที่อยู่ผาม่านอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กก็พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ผาม่าน โดยสุดหล่อ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะถนนหนทางจะเป็นยังไงจะคดเคี้ยวหรือว่าหลุมบ่อแค่ไหน สุดหล่อบึกบึนของเราก็พาเรามาถึงแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านค่ะ ตามกุ๊กกิ๊กเข้ามาเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสั่งเครื่องดื่มและขนมหวาน signature ของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชิมพร้อมกันค่ะ ตัวนี้ก็คืออยู่ผาม่านซัมเมอร์ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเค้กส้มค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่อยู่ผาม่านคาเฟ่นะคะ สั่งสองอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ชิมแล้วสดชื่น สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กกิ๊กก็มาเที่ยวคาเฟ่อยู่ผาม่านด้วยรถ V-Cross ค่ะ คุณลูกค้าคนไหนสนใจหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นรถยนต์นะคะ Isuzu เราก็ยินดีให้บริการทุกๆท่านทุกๆอาชีพค่ะ หรือติดต่อกุ๊กกิ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าเพจกุ๊กกิ๊กนะคะ Isuzu ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ภาษาไทย Isuzu ชีวินเซลกุ๊กกิ๊กค่ะ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกโปรโมชั่นเลยค่ะ